พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนที่ดีมีปัญญาต้องเอาสติไว้ที่จิตใจ เอาสติไว้ที่จิตเป็นความคิดที่สูง ถ้าเอาจิตไปไว้ที่ปาก ความคิดจะต่ำ ความคิดจะเลวร้ายต่อไปในสังคมของคนไทย จะมาเสียหายมากมาย เพราะฉะนั้นการสร้างความดีไม่ต้องบังคับใครแล้ว จะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่บังคับ จะมาสวดมนต์หรือไม่สวดจะนั่ง
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง